ประชาชนยังคงทยอยเดินทางเข้ารับการตรวจโควิดที่ลานกีฬาพัฒน์ 2กันอย่างต่อเนื่อง หลังจากที่สถานที่แห่งนี้เปิดให้บริการมานานหลายเดือน ส่งผลให้ทางสำนักงานเขตราชเทวี ซึ่งเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบ อยู่ระหว่างการพิจารณาที่จะเพิ่มระยะเวลาในการเปิดให้บริการไปอีกในเดือนกันยายนค่ะ บรรยากาศจุดตรวจคัดกรองโควิดที่ลานกีฬาพัฒน์ 2เขตราชเทวี หลังผ่านมา 2 สัปดาห์ที่กรุงเทพมหานครได้ปรับให้สถานที่แห่งนี้เป็น1ใน 6 จุดตรวจเชิงรุกถาวรที่ให้บริการตรวจคัดกรองโควิดแก่ประชาชน ปัจจุบันยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางเข้ารับการตรวจคัดกรองกันอย่างต่อเนื่อง ทั้งการจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน QQ และการจองด้วยระบบ Walk-in ที่ในวันนี้พบว่าคิวแรกเดินทางมาจองตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกา นางวรรณา เกษมสินอายุ 57 ปี ประชาชนที่ Walk-in เข้ารับการตรวจคัดกรองในวันนี้เล่าว่า สาเหตุที่ตัดสินใจมาตรวจคัดกรอง เนื่องจากมีคนในครอบครัวติดเชื้อโควิด -19 และเมื่อวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมา ตนเองเริ่มมีอาการไข้ ไอ จึงซื้อชุดตรวจโควิดมาตรวจเองที่บ้าน ผลปรากฏว่าตรวจพบเชื้อ ดังนั้นวันนี้จึงเดินทางมาจองคิวตั้งแต่ 4 นาฬิกาเพื่อต้องการเข้ารับการตรวจเพื่อยืนยันผลอีกครั้ง และต้องการเข้าสู่ระบบการรักษา อีกหนึ่งสาเหตุที่ตนเองต้องเดินทางมาจองคิวตั้งแต่เช้าในวันนี้ นางวรรณาเล่าว่า เนื่องจากเพื่อนบ้านที่เคยมาตรวจก่อนหน้านี้เล่าให้ฟังว่า พบคนบางกลุ่มไม่ปฏิบัติตามระเบียบไม่ได้จองคิวมาล่วงหน้า และไม่ได้ต่อแถว walk in แต่เมื่อมาถึงจุดให้บริการกลับได้รับคิวเข้ารับการตรวจโดยทันที
มีคนแถวบ้านเนี่ยเคยมาแล้วอ่ะเหมือนกับพวกเขาอะมานั่งก่อน แล้วพอพวกเพื่อนๆเขามาเขาก็ดึงมานั่งกันแบบเนี้ย แล้วบางทีก็ทะเลาะกัน เพราะคนที่เขานั่งก่อนแล้ว เพิ่งลงมอเตอร์ไซค์มาอย่างเงี้ยเห็นเงี้ยแล้วก็มาแหมะตรงนั้นน่ะ เขาเหมือนมีการจองให้กันแบบเนี้ย ไม่เหมือนกับเนี่ยเขาก็ไม่ได้เรียกตามเบอร์ใช่ไหมคะแบบว่าถ้ามาเงี้ยก็มานั่งแบบนั่งดักหน้าเงี้ยมาทีหลังมานั่งแหมะดักหน้าเงี้ย เพราะเขาไม่ได้มีเบอร์แจกไงถ้ามีเบอร์แจกมันจะแย่งกันไม่ได้ ถ้าแจกตามใครมาก่อนเนี้ยแจกเบอร์แจกคิว มันก็จะเรียงตามเบอร์ใช่ไหมแบบนี้มันไม่ได้เรียงตามเบอร์
สำหรับจุดตรวจคัดกรองโควิดที่ลานกีฬาพัฒน์ 2เขตราชเทวีแห่งนี้ มีทีมแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ทำหน้าที่ในการตรวจคัดกรองให้กับประชาชนจำนวน 500 คิวต่อวัน ด้วยชุดตรวจ ATK ที่จะรู้ผลภายใน 30 นาที อีกทั้งมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตในพื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นกลางจำนวน 9 เขตดำเนินการสับเปลี่ยนเข้ามาดูแลประชาชน ซึ่งในวันนี้เป็นเจ้าหน้าที่จากเขตดินแดง ส่วนในวันพรุ่งนี้ 24-26 สิงหาคม จะเป็นเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตห้วยขวาง และวันที่ 27-29 สำนักงานเขตพระนคร และวันที่ 30-31 สำนักงานเขตป้องปราบศัตรูพ่าย โดยประชาชนที่ต้องการเข้ารับการตรวจคัดกรองสามารถเดินทางมาได้จนถึงวันที่ 31 สิงหาคม โดยการจองคิวล่วงหน้าได้ทางแอปพลิเคชัน QQ เพื่อลดโอกาสเสี่ยงที่อาจจะได้รับเชื้อในระหว่างการรอคิว นอกจากนี้ทางสำนักงานเขตราชเทวีซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบอยู่ระหว่างการพิจารณาขยายเวลาเปิดจุดให้บริการที่ลานกีฬาพัฒน์ 2เพิ่มในเดือนกันยายนนี้ เนื่องจากที่ผ่านมามีประชาชนต้องการเข้ารับการตรวจคัดกรองโควิดจำนวนมาก และปัจจุบันก็ยังคงพบมีประชาชนทยอยเข้ารับการตรวจอย่างต่อเนื่อง